เทิง กับเวลาเยอะเจ้าเขาสอนธรรมดาอีกเข้าตอนแล้วกาจะเข้าหางลามกเรื่องศีลเรื่องธรรมมาได้กรรมหน้าอกโซเรื่องโศกกับปกจะได้จกกบลางคน
ไปฟังจกไปเลยเตี้ย
เจ้าเฮ้ยเรื่องกอดเรื่องเดาคนเฮาบักให้ฟังจะซอเรื่องศีลธรรมที่เราซ้ำจันละโลกโลกธรรมธรรมสูนกันสัพพะมีองค์พระพุทธะก็ต้องมีพญามารก่อนที่จะซอตึงจะขอซักฟอกขอสู่มาสู่มอกคนบ้านนอกเหมือนกันคนหนุ่มชอบเดาคนเฮาชอบทำบทนี้จะขันนางปล่อยขันตั้งเมียฟืน
ใจเย็นๆเปิ่นด่ากันตั้งเมื่อใดมาเบาอย่ามาเอาเปิ่นเตเหี่ยฟื้นไปได้ยังไง
ตากแดดตากลมพ่อนมสองเต่าหน้าเศร้าหน้าเวาก็เพราะเต่าหลังคน ตุ่มน้ำมุมให้ชอบธรรมะคือสละบอกกิเลสคนในชอบทางเพศระวังเอดคบทำบางคนน่าใจบาปกำปากเป็นธรรมสั่งสอนให้เปิ้นจำตัวเองทำมาชั่วช้าคำสอนพระพยอมกัลยาโนโกรธคือโง่โมโหคือมานรกอยู่เรื่องจำสวรรค์อยู่ภาษาภายจะว่าอายบา จังมันสอศีลสอธรรมบทว่ากันนะไปหมดบทนี้ก็จะพกเรื่องละมกนะคบพันให้ชอบเรื่องเดาพกเข้ามาตำให้ชอบเรื่องทำเพื่อไปถามตุเจ้า ฉะนั้นแล้วกาตัวกับข้าจะเล่นเป็นมาเม็ดเต่า นี่ละโน และนาย
แดดฮ้อนแดดอ่อน สวัสดีจ้า
นาง ว่าเล่นกับบาได้บอกเพื่อมาหน้าให้กุ้มคุณตาคุณลุงที่นั่งอยู่ลุ่มขาม มากันตึงคนงาม มีแผ่วตั้งเนี่ยบะหอมน้อย ขอคนงาม กินข้าวลำอร่อย นี่ละโน และนาย เปลี่ยนกันว่าคนกำนะน้องเนอะ
ใน เวลายามเจ้าสอเรื่องเกณฑ์เรื่องตานคนเฮานั่งฟังคนหนุ่มซ้ำจะมาชอบกินตอนจนเราจะมีกระเข่ามีกระสอบไอจะโดนมาขอบเจ้าจะมอบบีบหลัง
ไปบีบไปเลยนะม้อย
ใหญ่
มันงามอย่า
โอ้ยคลายเส้น ปีไอสัตว์นั้นสัตว์บกเขียดกบปากปูเป็ดไก่มาหมูมันยังมีหูเกิดเขาเป็นมนุษย์มาแสนสุดประเสริฐถ้าบ่มีหูเปิดมาได้เกิดสักคนทำก็มาได้ก็พระเจ้าสั่งนอกใครจะไปฟังโคดฟังด้วยเหตุผล ยิงนอนไงใจนอนบนให้ประสอนทุกคนเขาก็ยังหู
อันเรื่องอย่างอันนี่บ่ต้องสอน มันอย่างคนเดียวมันห้อย
นี่ยัง อ๋อ แล้วจะจวนเอาปีมาจาก มา โอการหากินแล้วมันมีไปสะปะขอมีมานะก็อดแดดอดฝนห้องหากินดีห้องหากินชั่วคนห้องก็เล่คนไป108ปันเก่าก็ยังเมาเป็นแค่โซออกบ้านก้าขายลูกมาเมื่อไงมาตั้งเมื่อเจ้าได้มาเอาใจก็คนแก่คนห่อบ้านเฮาอย่ามีการมีงานบ่มีหน้าบุญตั้งบ่ได้มาปะก็บ่มีธุระบ่ได้มานั่งถามขอศรัทธาเปิดมาเลี้ยงแถวโรงงานเอน้องสังคำจะขอสากราบไว้ จะนานแล้วกา จะสอเฮาค่อยปากันห้ำ นี่แหละน้องและนาย สวัสดีเจ้าไทยสระโอกระดก
ถ่ายหูถ่ายหู
โอกะวิดีโอกะ
สระโออ่ะวิดีโอที่กะ
คนกำให้จะสอเรื่องอย่างเฮ้ยเราตั้งเก้ากายก็จะสอนเล่าประวัติเก่าหลังสอนเรื่องเดาก็คนเฮาจะมาฟังกันเขาสอนลงหลังก็แม่จะจังฟีนา จะนานกาไหนตามใจพ่อใจอินเราอาจจะว่า นี่แหละน้องจะนาว
ลอน มาเกิดอนาคตและวาสนาเป็นแต่ดวงชะตาอินเรามันบะจ้อยเป่าปีก็เจ็บคอเป็นเจ้าซอก็บาโดยไอ้ใครไปตีมวยอย่างสมรักคำสิง
โอ้ยสีอย่าบอกอันแป๊ะเปิดเลยไอ้
ตึกอะไรก็โหเอากะ
โอ้อันนี้มันเล่นนอกกฎกติกาลูก
เจ้าเอ๋ยไอ้อินเราเกิดมาเป็นคนจำเป็นต้องอดทนดิ้นรนมานะการนักมันก็เอาการเบาก็บาละมีความมาฉันทะวิริยะความเพียรเมียอยู่กับผัวเมียจะต้องเกียรติผัวกินข้าวเกียบเมียกินข้าวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแจ้งโซมันบ่มีเงินเดือนต้องขยันมันเพียรจะลุ่งเรืองเที่ยงเตา
แม่นละไอ้เหรอ
แล้วจะจวนแม่แขนกลม นั่งเฝ้า เสียเงาหมอกิน เขา โต
ก็มีการก็มีงานวันนี้เอาจังซอจังปีเฮามานั่งกลางผากได้มาช่วยอุ้มได้มาซ้อเงินเอาใจหัววานลำปางกะตึงมานกินก็ได้กินตานก็ได้ตานโซก็ได้ฟังก็มันยังมาม่วนลำ แหละน้อง
มีสองมือฟังก็ยังมางมวนล้ำพี่น้องอาเจ้าบ้าจะยกมือโยโสพุทธธรรมะสังฆสังโฆลังเตื้อมาโชกับปโลปาจกเขาก็ชอบกู้เขาก็ชอบมันนะลูกศิษย์ไอ้สุวรรณจะจวนกันนะไล่ฟกเขาก็ยืนฟังเขาก็นั่งโอกกพันตีเขาลบหมู่พี่น้องกู้โค
เจ้า
ก่อนที่กะจะซอไอ้จะยอมมือกราบหลอนในกับประมาทกว่าเป็นบาปติดตนตึงหมู่ตึงกลุ่มก็ตึงตั้งลุ่มตั้งบนคนลอยคนจนพระสงฆ์องค์เจ้าขอกราบแทบเท้าท่านเจ้าคูบามูลศรัทธากับตึงเจ้าภาพเขา ยิ้ม นี่แหละเนาะ
ขอไว้สาแถวตั้นโคบาเจ้าก็ฟังคำน้องเนาย่อมือไว้สาเตืองบอกว่ากับคณะศรัทธาเตืองบอกว่าก็คนเอาคนแก่ยืมโมหนึ่งมาตีต่างกองละใครเอาโมตองละมาตบต่างเส ขอสวัสดีคนพ่อคนแม่ท่านที่มาเวทำบุญ
ไว้กันไปก่อนเนาะ
กินข้าวบ่มันจางปากจะลากขันมากะเปียปูมาบายปูนอย่าเมื่อปีน้องจะได้มีงานบุญตั้งกับเมืองรุ่งเรืองกับเมืองคณะศรัทธาคนได้บุญอย่างใดสองคนยิงใจเอาขอสาได้แบบนั้น กิน และน้อง
ปนว่าตัวตายปเสียได้เตาหีดเข้าประตูกีดไหลมาจังตำกันนะแม่บ้านนะป้ากันนะมาฟังพ่อกะตั้งปุนนะก็คือแม่เลี้ยงเปิ้นกำมาแก้วอายังให้กิมาสักกำตึงบักหัวเสียงเสื้อลายแล้วก็คือแม่เลี้ยงยกสองนิ้วเปว่ายังได้
แม่บอกว่า สองแก้วไม่ใช่จ้ะ ชู่ชู่
เปิ้นว่าจกสองนิ้วก็คือสองแก้วแม่มาเนี่ยว่าม่วนโอกะม่วนใจน้ำสีเหลืองเป็นน้ำอย่างใดจังอาซอป่อใจมาจากมาอู จ้างซอให้กินสักกำน้ำพระจะหวานไผ่ไผ่เปิ้นก็หู จิ้ม แหละเนาะ
ของกินล้ำลำภายในกระตึงหูคนลุงคนปู่คุณแม่มานั่งลุ่มพาฟังคำจะยกยอมือวาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่เลี้ยงสีวันเด้อ
ขอขอบคุณและสีวันคุณแม่ก่อนเปิ้นใหญ่น้องจะห้องเป็นลุงก่อนเอาโซสุเธอเป็นเจ้าเป็นแก่จะขอขอบคุณสีวันคุณแม่ได้มาเพื่อแผ่ฟังคำ
วันใดไปแอวลวงเหนือไปโซไปแอวบ้านกำลังไม่เลี้ยงเด้อ
น้ำจิตน้ำใจเปิ้นเอามาฝากขอบคุณละขนาดเอามายื่นบนแผ่นได้ตึงกะอินเหล่าฟังคำแม่สีวันเอามาปั่นลูกหน้าขอบคุณละน้ำจิตขอบคุณน้ำใจเพื่อในจิตใจเบิกบานละล้นฟ้า
มาเร็วขอบคุณครับ
และน้อง
ก็แม่เลี้ยง4 วันมาจากเชียงใหม่เปิ้นเอาใจใส่ตึงบัลลังเฮอมองจะของขอบคุณแถวแม่เลี้ยงอาพรวันนี้รับรองเปิ้นก็เป็นคนนี้ ถ้ น้อยตีกองมองซึ้งตีเลิงเลิงมันได้ยินเสียงแส สีวันกับเปิดเป็นคุณแม่พดไฟแผ่วแม่เลี้ยงอาพ่อ
ขอบคุณแม่เลี้ยงอาพรแม่เลี้ยงสีวันเอานะเจ้าเด้อ
เปิ้นว่ายิงคำเขียวเอาไม้เข้าสวดนอนกับบลับกันใจปีนหมอนจะขอขอบคุณแม่เลี้ยงแอพรแม่เลี้ยงสี่วันมาปั่นตีนี่10 บาทก็พอใจ20 บาทก็พอใจแต่ว่าขึ้นลำใหญ่ยังได้น้อยเหลือนี้
โอ้
กิน และนอ
ขึ้นลำไยก็จังได้น้อยเหลือนี่แต่เอ็นดูจังกีนั่งโยตั้งหลังจะขอขอบคุณแม่เลี้ยงสี่วันกับอาพรที่เปิ้นเอามาฝากจักคือไว้ดังจักดังไว้เป จักกะเลไว้เพียวโยกะมือ10 นิ้วขอยกมือกราบที่ได้มาหมอบรางวัล ปิ๊กเป็นเงินปละปิ๊กเป็นเงินหมื่นก็ที่เอามายื่นลูกเพื่อนหลานแม่อาพรแม่สีวันปันฟังคำก่อนตั้งตัวน้องเนา แล้วเฮาก็ค่อยหันแถมคนแม่น้องเย้ามาหาเมื่อตะเจ้า อันนี้มีพายกระซิบมาบอก และน้อง
กับแม่เลี้ยงอาสีบ้านกับปั้นมาปนาจัดเจ้าแม่เลี้ยงอานงเงาเอ้ยเขาว่าให้หันสุกล้ำกินมาได้ไม่ล้ำกินมาลำตามมาโบราณกับคนเฮาเขาว่าแม่เลี้ยงอานงเงาก็จะอยู่ที่ไหนอยู่ไกลอยู่ไกลอีเราก็ตึงตา
เจ้า
จ้างซอว่าจะเอามาว่าอาจจะห้องหาแม่เลี้ยงนงเยา
อันนี้ปัญญามาแค่คู่ มาคนเดียวนี่มาเตี้ยว่ะ
จ้างซอคู่สองปากมาวันนี้มีตึงอาฟ้าคำมีตึงอาอินเหล่าวันนี้ไข่หันแม่เลี้ยงนงเยา จะนั่งเงาจ้างซอไข่อูแม่นงเยาจะอยู่ที่ไหนนั่งไกลนั่งไกลเป็นดีไข่หู กิน และนอ
จะนั่งไกลนั่งไกลไอ้กระตึงไข่หูก็มาจะมาผู้สองหน้าคนลาย พอก็สถานหญิงใจแม่น้องเยาก็กระตึงแม่ใหญ่ เพราะว่าเปิดมาเป็นกู้กันนะคิดใจจับตึงสมัครให้ได้แม่น้องเยาจะตึงแม่ใหญ่ก้นว่าไผ่บ่มาเฮาตึงบ่ได้รางวัล
เปลี่ยนว่าไม่ไงอย่างคนกะ
เปิดมาเป็นเพศคู่ มันมาต้อยกันเป็นแพ็คคู่ก็สเป็นเจ้าหมูทำงานร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเลยมาเป็นคู่กันจะมาป่านเฮตินี่คนแม่นงเยาอีแม่บะมาเขาตึงบักหันรางวัลแม่ใหญ่วันนี้ และน้อง
เพิ่นมาแม่งอนงเยากับเตืองแม่ใหญ่จะเอาใจใส่เป็นนักเป็นนาแห่เปิ้นน้ำมาแรงแม่เขาว่าจะมากลับมาถึงเวลาจ้างซอตึงบ่เลิก จ้างซอกะมาซอกลางพามวันนี้วันดีกับประเสริฐบ่ายสองบ่ายสามจ้างซอยังบ่เลิกเพราะว่าใครหันน้ำใจแม่นงเยา
มันลางปิ๊กไปทายครัวอย่าก้า
แม่นงเยากับตึงแม่ใหญ่ปีนี้ปีใหม่เอากันนะเป็นกันจะขอขอบคุณนาเสียงมาฟังเพราะคาลำปางเปิดก็มาที่นี่วันนี้ม่วนอกวันนี้ม่วนใจจ้างซอพ่อใจก็ยังมาม่วนแบบนี้
เนี่ยแหละ
อิน ม่วนใจเย็นลำ
ม่วนอกก็ม่วนใจได้ปาดงปาตี้ฟังคำสาจีมาเต็มอกเต็มใจย้อนหน้าบุญของจังซอยหญิงใจหน้าบุญเฮาหลายได้มาซอมาจ้อยจำบักกะลิกะดอยติลอยมาก็ไม่ซ้ำซาเปิ้นมาหาน้อยน้อยเขาเลยได้มาซอเขาเลยได้มาจ้อยย้อนหน้าบุญปางลังของเฮา อีน้องฟังคำมา2 มา 3 ปีแล้วก็บักกากาดแก้วบะเฮละเมาเงา ได้มาปะบะอายอินเรา หน้าบุญละสมปานเกี่ยวข้องมาแล้วมาแล้วก็ตึงมาเป็นใจไก่อันนี้คือคุณแม่ใหญ่จะเอามาปานอีน้อง
คุณแม่ใหญ่เปิ้นใส่หมวกปุดีเอื้องดีกวดเอามาปนน้องสาว
ขอบคุณจ้า
ในแถวกับพี่น้อยอินเหล่า สาวตัวก็ตึงได้
เจ้า
คุณแม่ใหญ่เพื่อก็เป็นคนดีเพื่อเป็นเศรษฐีผู้กันเหนือใต้จะขอขอบคุณ
เอ็นเล็ก ถ่ายรูปถ่ายรูป
คุณแม่ใหญ่เพื่อเอาใจใส่จ้างปีจ้างซอง
แม่เยาปวดมาเดินกำลังไปเต้นนะครับผู้อยู่ให้ใจเย็นๆล่ะ
วันว่าคนจบปบคนก็ฉลาดขี้เสียนดอกมักขี้ขัดดอกปอคุณแม่ใหญ่เอามาปั่นจ้างซอวันนี้แล้วนอเอามาฮือกู้น้อยแล้วแม่อุ้ยจะจื้อไอยังใครหู้จื้อแนมจะมาปั่นลายลอย ขอบคุณครับผม
ฮะ อีแม่ก็มาจากมาอู้ให้ฟังผาวิ่งจู้จะได้ก่อแห่
หา
ของปั่นมาจากแม่กันละยาปั่นฮือน้องลาคนละ20 บาท คนจบปบใส่คนไทยคนสมัยใจเจ้าเด็ดขาดแม่กันละยาก็ได้เอามาฝากเอาเป็นของขวัญนะรางวัล
อ๋อซอผาวิ่งจู้อ่ะ
มาจากก็มาได้มาฟูใครฟังผาวิ่งจู้มายื่นกลางหาแม่กันละยาเอามาบอกฟังคำพอสู่เขาซอก็ฮือฟังสักหน่อยบอกเพื่อเป็นก็เดิมพันปั่นเพื่อมาแล้วคน มาถึงรอย
แฮ่แหล่
จิน เลยเนาะ
ไม่เลี้ยงกันละยายจะโซพางวิ่งจู้จะเอาบะเขือเข้าจู้มันจะได้ก่อน อะไร อะไร โอ้ยอย่างบอก